หลวงปูท่ทวดวัดช้างให้ผู้ที่นับถือหลวงปูท่ทวดเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้น่าเลื่อมใสศรัทธามีเรื่องราวอภินิหารที่เล่าสืบต่อกันมานานกว่า400ปีจนกลายเป็นที่มาของคำว่าหลวงปูท่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตท่านได้ขออาศัยเรือสำเภาเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธย,ยาแต่ระหว่างทางเกิดพายุลมมรสุม ทำให้เรือสำเภาต้องจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่งจนน้ำดื่มหมดลูกเรือต่างพากันคิดว่าตั้งแต่เดินเรือมาไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนแต่เมื่อได้รับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนลำบากจึงคิดวางแผนปล่อยหลวงปู่ทวดไว้ที่เกาะทว่าท่านไดแสดงอภินิหารด้วยการจุ่มเท้าซ้ายลงในน้ำทะเลปรากฏว่าน้ำบริเวณน,นั้นกลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มกินได้ทำให้เจ้าของเรือต้องขอคมาท่าน และนิมนต์ท่านขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยาต่อ ในขณะที่บางตำนานก็เล่าว่ามีโจรสลัดจับท่านขึ้นเรือเพื่อหวังลองดีแต่เรือกลับแล่นต่อไปไม่ได้ลอยอยู่กลางทะเลหลายวันจนน้ําดื่มหมดท่านจึงจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเลทําให้น้ําทะเลบริเวณที่ท่านจุ่มเท้าลงไปกลายเป็นน้ําจืดให้ดื่มกินเหล่าโจรจึงเกิดความศรัทธากลาบไหว้ขอขม,มานําท่านกลับมาส่งเมื่อประชาชนรู้ข่าวก็พากันเลื่อมใสท่านนับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ ยังมีความเชื่อด้วยว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีแห่งวัดเจดีตำบลฉลองอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นลูกศิษย์ของลุงปู่ทวดที่รักษาสัจจวาจาใน